สวัสดีครับ ผมบีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าฝาปิดท้าย Roller Lid แต่อันนี้ของ Aero Card นะครับ คันนี้ถูกติดตั้งในรถ Ford นะฮะ Ford Ranger Wildtrak ซึ่งตัวนี้มี roll bar มาจากโรงงานนะครับ ก่อนอื่นเลยวิธีการใช้งานตัวนี้เนี่ยมีมาพร้อมเซ็นเซอร์ล็อกฝาท้าย ในกรณีล็อกรถเนี่ยฝาท้ายก็จะล็อกให้อัตโนมัติ เวลาเราคลายล็อกนะครับ ฝาท้ายก็จะทำการเปิดให้อัตโนมัตินะฮะ ล็อก ในกรณีการเปิดฝาท้ายนะครับ เราก็สามารถเปิดได้อย่างนุ่มนวลนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดไปอีกล็อกนะครับ มีสาม step นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเชือกให้ในการทำในการดึงนะฮะ เวลาปิด ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สองนะฮะ แล้วก็ปิด ส่วนวิธีการล็อกนะครับ เวลาล็อกง่ายมากครับ กดลงไปเลย ล็อกเรียบร้อยแล้ว วิธีการปลดนะครับ ก็จะมีกุญแจมาให้นะครับทำการปลดนะฮะ เปิดนะฮะ ขึ้นเรียบร้อย อีกทีนะครับ ล็อกฝาท้าย กดอย่างเดียวเลย ล็อกเรียบร้อยครับ ก็คราวนี้ก็จะ safety ล็อกรถเรียบร้อยนะครับ ลองดูครับงานสนิท ตัวนี้จะค่อนข้างดีไซน์ออกมาบางนะครับ สวยเรียบหรูนะฮะ บางเรียบหรูนะครับ เป็นของ Aero Card นะครับ เปิดปิดใช้งานง่ายนะครับ กันน้ำได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรองรับสำหรับรถทุกรุ่นนะฮะ รองรับสำหรับรถทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota นะฮะ Ford Isuzu ต่างๆนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน vilas one stop service นะครับ หรือเบอร์โทรผมติดต่อนะครับ อยู่นี่เลยครับ ผมจะลงที่หน้าจอไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ